สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ ในวันนี้นะครับ พอดีว่า เข้าสวนปกติ มาเข้ามาตัดหญ้าในสวนนะนี่ช่วงที่ตัดหญ้า นะครับ แล้วพอดีนะครับมันมีปัญหาที่ว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ติดๆดับๆครั้งสุดท้ายเนี่ยคือดับไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ติดเลย ก็เลย จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับหาสาเหตุของเครื่องตัดหญ้านะครับ ว่า ทำไมมันถึงได้ ดับไปเลยนะครับ ซึ่งเครื่องตัดหญ้า2จังหวะเนี่ย นะครับ มันจะมี เขาเรียกว่าสาเหตุหลักๆอยู่ประมาณ3อย่างนะครับซึ่ง3อย่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นทฤษฎีอะไรนะครับมันเป็นเกี่ยวกับที่ว่าผม เนี่ยได้สัมผัสคุกคีกับเขา นะครับมานานนะครับ ด้วย ขออนุญาต ตั้งกล้องเลยแล้วกันเนาะ พอดีผมจะเข้ามาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับไม่ได้คิดจะมาทำคลิปนี้ แต่พอดีว่า มันเกิด เหตุตรงนี้ขึ้นมาก่อนก็เลยเดี๋ยวจะลองทำเลยสดๆเลยนะครับเนี่ยเครื่องยังร้อนอยู่เลย เครื่องตัวนี้ เครื่องยังร้อนอยู่เลยครับร้อน เพิ่งจะดับสักครู่นี้เองนะครับ น้ำมันยังมีอยู่นะครับนี่เห็นเดี๋ยวนี้น้ำมันยังมีอยู่ เปิดสวิตช์แล้วดึงไม่ติดนะครับ เนี่ยครับ โอเคเราจะมาดูสาเหตุหลักๆนะครับ ซึ่งเป็นการวินิจฉัยของผมเองนะครับ เครื่องตัดหญ้า2จังหวะเนี่ยจะมีอยู่3อย่างนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก3อย่างนี้นะครับ1ระบบไฟก็คือ คอยจุดระเบิดกับหัวเทียนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่สายนะครับ2น่าจะเป็นกับระบบน้ำมันก็คือคาร์บูเรเตอร์อาจจะตัน หรือน้ำมันหมดแต่น้ำมันหมดไม่ใช่นะครับตอนนี้มันยังมีน้ำมันอยู่เลยเนี่ย นี่นะนี่เขย่าเขย่าดูเห็นอยู่ นะครับ น้ำมันหมดไม่ใช่แน่3กำลังอัด อาจจะเป็นแหวนหัก หรือว่า มี ชิ้นส่วนชิ้นใดนะครับใน ตัวเสื้อสูบกับก้านสูบ นะครับมีรั่วนะครับทำให้อากาศ ไม่ได้เข้าทางรูคาร์บูเรเตอร์อย่างเดียวมันอาจจะเข้าจากตรงอื่นเช่น เสื้อสูบประเก็นอาจจะ ทะลุอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ข้อตรงเสื้อข้อเหวี่ยงเนี่ยอาจจะมีประเก็นรั่วอะไร อากาศก็เลยเข้าได้หลายทางนะครับไม่เข้าที่ทางรูกรองอากาศของคาร์บูเรเตอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันเลยดีกว่าอันดับแรกผมขอเช็คที่ไฟก่อน นะครับเพราะหลักๆเคยเจอ สาเหตุที่ไฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหัวเทียนดูนะครับ นี่นะครับหัวเทียน ดำเลยนะครับ แล้วข้างในก็จะมีคราบ เขาเรียกว่าคราบอะไรอะคราบ เขม่านะครับเหนียวเหนียวน่าจะเหนียวเหนียว ผมยังไม่จับนะครับเพราะว่ามันร้อนอยู่นี่ผมใส่ถุงมือ นะครับ นี่นะครับเป็นคราบเขม่า เหนียวเหนียวนะครับตรงข้างๆไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเรา ลองดูไฟก่อน ว่ามีไหมนะครับ กล้องเห็นไหม ไม่มีไฟนะครับ หัวเทียนไม่มีไฟอาจจะเป็นที่คอยนะครับ อาจจะเป็นที่คอยเราก็ต้อง นะครับทดลองที่คอยก่อน ก็เป็นที่คอยนะครับเดี๋ยวเราต้อง ใช้ เสียบเข้าแบบนี้นะแล้วก็ส่องเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เพื่อเช็คว่าคอยมีไฟไหมอย่าจับเตียวเลยนะครับ มีอาการช็อตเลย นะครับ แล้วก็ดึงดู ไม่แน่นนะ พอดีมันยาวไปนะครับไม่ค่อยดีเลย มีไฟอยู่นะ มีไฟนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตะกี้มีไฟนะครับไม่ใช่คอยเสียนะอาจจะเป็นที่หัวเทียน พอดีเราไม่มี หัวเทียนเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเปลี่ยนหัวเทียนสักทีนะครับ โอ้ ร้อนครับ สรุปนะครับน่าจะเป็นที่หัวเทียนน่าจะมีสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ที่หัวเทียนเยอะนะครับทำให้ไฟมันไม่วิ่ง มาที่หัวนะครับออกข้างหมดนะครับ เขาเรียกว่าไฟลงกาวนะครับภาษาช่างอันนี้ช่างเขาบอกมา โอเคเราก็ต้อง เปลี่ยนหัวเทียน พอดีนะผมมีเทคนิคตัวหนึ่งนะที่ผมใช้มาประจำนะครับ ก็คือ เราจะทำหัวเทียนพวกนี้ ให้กลับมาใช้ได้เหมือนใหม่นะครับ โดยนะครับเราจะมี อุปกรณ์ นะครับอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ผมหาที่ตั้งก่อน บอกก่อนนะครับอันนี้เป็น ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เลยนะครับไม่ได้ วางแผนที่จะมาถ่ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อน โอเคครับได้แล้วครับ นี่คือ แก๊สนะครับแก๊ส กระป๋อง นะครับ แล้วก็ ผมจะเผาตรงนี้นะครับ นี่จะเผา ให้มันแดงเลยนะเผาให้มันร้อนให้มันแดงเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เช็ดๆแล้วก็เอาเข้าไป ในเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ทำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการเซตตรงนี้เลยนะฮะ เผาประมาณนะครับ5 นาทีนะครับแล้วก็ปล่อยให้เย็น นะครับโอเคช่วงนี้เดี๋ยวผม หยุดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผาเสร็จแล้วผมมาเปิดคลิปใหม่ ครับกลับมาแล้วนะครับ เมื่อเราเผาเสร็จนะครับเผาประมาณ5นาทีเนี่ย ตรงนี้มันแดงอยู่เลยฮะยังเห็นว่ามันแดงอยู่ นะครับอย่ามือไปจับนะครับร้อนมากนะครับแล้วเราก็จะปล่อยให้มันเย็นนะครับอันนี้ผมปล่อยไว้ทิ้งไว้สักพักแล้วมันก็ยังไม่เย็นนะครับ ก็คงต้อง จะเห็นว่าคราบเขม่าเนี่ย มันเริ่มคล้ายๆว่าจะ เป็นแห้งๆนะครับแล้วเราก็เอาผ้าเช็ดอีกทีหนึ่ง นะครับ ผ้าเช็ดเสร็จก็เดี๋ยวเอามาลองไฟกันนะครับ โอเคเดี๋ยวรอเย็นนะครับ โอเคครับก็ เริ่มเย็นๆแล้วฮะพอจับได้แล้วนะครับ เนี่ยครับแต่ว่าถ้าใช้มือเปล่าจับนานๆก็ร้อนอยู่นะครับ ก็เสร็จนะครับก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดนี่คือเช็ดออกแล้วนะฮะแต่ดำๆนี่คือเช็ดไม่ออก นะครับก็คือเราจะเผานะเผาตรงหัวเนี่ย นะครับให้มันแดงเลยครับให้มันแดงนานๆเลย ถ้าใครมีเตาแก๊สก็เอาหัวเนี่ยวางให้บนเตาแก๊สเลยก็ได้ครับ ให้มันแดงนะครับเผาเพื่อเผาคราบเขม่าคราบน้ำมันที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย นะครับเพราะเครื่อง2จังหวะเนี่ย บางครั้งที่มันดูดมันจะดูดอากาศดีกับอากาศ เสียเข้าเขม่าเข้าไปด้วยนะครับเข้าไปในกระบอกสูบ นะครับทำให้คราบเขม่ามีบ้างนะครับ เครื่องตัวนี้ผมซื้อมา2ปีกว่าแล้วผมไม่เคยเปลี่ยนหัวเทียนเลยนะครับ และทุกเครื่องที่ผมใช้ผมไม่เคยเปลี่ยนหัวเทียนเลยนะครับ ก็ทำวิธีนี้มาตลอดนะครับ กรณีนี้ที่มันดับๆติดๆผมก็มาลอง น่าจะเกิดจากตรงนี้ก็เกิดจากตรงนี้จริงๆนะครับ ส่วนที่ถ้าเป็นตรงอื่นก็คือต้องยกกลับบ้านอันนี้ทำได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไฟกัน ดูว่ามีไฟไหมนะครับ เห็นไหม มีไฟมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะติดไหม เมื่อกี้ไม่มีไฟเลย โอเคนะครับลองดูเลย ดับแล้วลองติดใหม่ นี่นะครับเห็นไหมครับ ใช้ได้ปกติ นี่เป็นเทคนิคดีๆนะครับแนะนำให้กับ ทุกๆท่านนะครับที่ใช้เครื่องตัดหญ้า2จังหวะนะครับ4จังหวะก็ใช้ได้นะครับเอาหัวเทียนเก่าเนี่ยมาเผา ให้มันแดงนะครับแล้วปล่อยให้เย็นนะครับ แล้วก็พอเย็นแล้วก็มาเช็ดเอาคราบพวกเขม่าออกหรือเอาลมแรงๆเป่าก็ได้ นะครับแล้วก็มาใช้ได้ปกติเหมือนเดิมฮะนี่ก็ใช้น่าจะใช้ได้อีกประมาณหลายเดือน นะครับกว่าเขม่าจะมาจับ อีกทีหนึ่งนะครับ ความรู้ดีๆเทคนิคดีๆก็แบ่งปันนะครับสู่ พี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ท่านที่ มีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปฉุกเฉินครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe นะครับกดแชร์เป็น ความรู้ให้กับ ท่านอื่นนะครับ ใครมีความรู้ดีๆก็แบ่งปันกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ